สถาปนิกและแบบก่อสร้างมีความสำคัญมากแค่ไหนครับ
จริงๆ แล้วหน้าที่หลักของเขาก็คือการเก็บข้อมูลแล้วก็ความต้องการของลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น plan บ้านเดิมของลูกค้าเอง หรือความต้องการที่ลูกค้าอยากจะใส่เข้าไปหลังจากการรีโนเวทนะครับ เช่น อยากจะเปลี่ยนห้องนั่งเล่น เปลี่ยนห้องครัวเนี่ยให้เป็นในแบบที่ต้องการนะครับ สถาปนิกจะเก็บหมดเลยข้อมูลพวกนี้ทั้งจำนวนของสมาชิกในบ้านเอง ลักษณะของการอยู่อาศัยเอง เพื่อมาออกแบบ design ที่เรียกว่า สามดี นะครับ ก็คือตัวที่เป็นภาพสวยงามนั่นเอง ให้ลูกค้าเห็น หลังจากที่ลูกค้าเห็น สามดี เรียบร้อยแล้วเนี่ย สถาปนิกวิศวกรเนี่ยจะไปออกแบบเอกสารก่อสร้างหรือว่า shopdrawing นะครับ จริง ๆ ประโยชน์ของตัว shopdrawing เนี่ยโดนสร้างมาเพื่อเอาไว้ควบคุมงบประมาณ ควบคุมคุณภาพ หรือแม้กระทั่งการทำแผนงานที่ชัดเจนนะครับทำให้ต้นทุนหรือว่างบประมาณลูกค้าเนี่ยไม่บานปลายนะครับ มากันที่แบบก่อสร้างนะครับ ซึ่งแบบก่อสร้างเนี่ยจะเป็น detail ละของงานก่อสร้างนะครับ ในนั้นก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของรายละเอียดงานโครงสร้าง งานสถาปัตย์งานระบบไฟฟ้า งานระบบประปา หรือแม้กระทั่งตัวของงาน built-in เองนะครับ ซึ่งเอกสารก่อสร้างเนี่ยจะใช้ร่วมกันระหว่างฝ่ายวิศวกรรมเอง ฝ่ายของทีมช่างเอง หรือแม้กระทั่งให้ลูกค้าเพื่อให้ consult เนี่ยมาตรวจนะครับว่าวัสดุที่ใช้ตรงไหมแบบที่ทำกับหน้างานเนี่ยตรงหรือเปล่านะครับ ซึ่งแบบก่อสร้างเนี่ยมีประโยชน์และก็มีความสำคัญที่เราห้ามมองข้ามเด็ดขาดครับ สถาปนิกมีความสำคัญและถือเป็นหัวใจหลักของการรีโนเวทที่จะช่วยออกแบบและตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า ดังนั้นเราควรเลือกสถาปนิกที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง Best Home เรามีบริการออกแบบ บริการรีโนเวทและบริการ built-in ครบวงจรด้วยทีมงานมืออาชีพ พร้อมให้คำปรึกษาและให้บริการกับลูกค้าทุกท่านครับ